สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตีเส้นยังไงให้มันเป๊ะนะจ๊ะก็วิธีการนะมันก็ง่ายๆนะครับขั้นแรกเราปิด indicator ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ในงานนี้นะจ๊ะ โอเคพอปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาตีกันให้ตรงเลยนะครับก็ถ้าสำหรับวิธีการตี trend line อะไรอย่างนี้นะเขาแนะนำให้ผมใช้กราฟเส้นนะครับแล้วเวลา เขานี่เป็นใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ให้ใช้กราฟเส้นในการตีมันจะตีง่ายอย่างเงี้ยนะ ปั๊บแล้วเวลาเรากลับไปดูที่ แท่งเทียนมันก็จะประมาณเนี้ย นะบางทีมันก็ไม่ตรงนะแต่ว่า มันก็ใช้เป็นเทรนได้นะ แต่ว่ามันจะง่ายกว่านะที่เราไม่ต้องมาดูไอ้ตรงไหนตูดนะตรงไหนไส้อะไรอย่างนี้นะ โอเคแล้ววิธีการตีเส้น all time high เนี่ยเขาก็ จริงๆอ่ะเอาแบบไม่เป๊ะนะเขาแนะนำมาให้ใช้ time frame day นะครับแล้วก็ใช้กราฟเส้นเหมือนเดิมนั่นแหละนะมันจะมีกราฟเส้นกับอันนี้เป็น area นะครับผมชอบใช้ area เพราะว่ามันดูสวยกว่านะนอกนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไร เขาก็ให้เลือกมาที่กราฟ day นะแล้วเราก็ ขยับเส้น all time high ไปอยู่ที่ตรงจุดสูงสุดของกราฟเส้นนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ได้นะถ้าในกรณีที่เราไม่ต้องการความเป๊ะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราต้องการความเป๊ะจริงๆล่ะเราจะต้องทำยังไง ก็ให้ใช้กราฟแท่งเทียนนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไฮเคน อาชิหรือว่า เลนโกอะไรประมาณนี้นะให้ใช้แค่ candle หรือไม่ก็ใช้ hollow candle นะครับ อันนี้ผมใช้ candle แล้วก็แล้วกันนะครับที่ time frame day หลังจากนั้นเราก็ จริงๆเรายังไม่ต้องเลื่อนก็ได้นะแต่เราก็ดูไว้ว่าอันไหนเนี่ยมันเป็น all time high ถ้าดูไม่ชัดเราก็ซูมเข้าไปนะ ซูมเข้าไปป๊าบ โอเคมันน่าจะอยู่แท่งนี้เนาะหรือว่าแท่งนี้วะ เราก็ดูที่ค่านะว่ามันจะมีบอกนะครับถ้าเป็นกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันจะมีบอกเลยแต่ถ้าเป็นกราฟเส้นเนี่ย มันจะมีบอก O H L C อย่างนี้นะเดี๋ยวผมก็ให้ดูเห็นไหมพอเป็นกราฟเส้นมันจะมีบอกนะว่ามันจะบอกเป็นค่าเฉลี่ยแทน ดังนั้นเราก็ต้องใช้กราฟ แท่งเทียนอย่างเดียวในการ ที่เราจะตีเส้นแบบเป๊ะๆนะครับโอเคแล้วก็ไอ้ค่า O H L C นี่มันคืออะไร O นี่ก็คือ open นะครับ H นี่คือ high L นี่คือ low C นี่คือ close ครับดังนั้นเราต้องเลือกไปที่ค่า close นะครับเพราะว่า high เนี่ยมันหมายถึงราคาสูงสุดสุดปลายเทียน ปลายเทียนไม่ใช่ปลายไส้ปลายตัวเทียนนะมันเป็นปลายไส้เทียนเลยนะ low ก็เช่นกันส่วน open นี่ก็คือการเปิดก็คือ ข้างล่างของแท่ง ส่วน close นี่ก็คือข้างบนของแท่งนะครับดังนั้นเราก็all time high อยู่ที่ไหนเราก็ไปจิ้มดูเลยครับแท่งเขียวที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยมันก็คือมันปิดที่ 151.16 นะครับ แล้วทางแท่งทาง ไม่ใช่แล้วครับ แท่งแดงเนี่ยที่อยู่ทางขวาเนี่ยมันเป็น all time high ครับ มันก็อยู่ที่ 2102.00 นะครับ 2102.00 จำอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เส้นที่เราจะตีเป็น all time high ครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาเป็นจุดอย่างนี้ แสดงว่าเราเลือกเส้นนี้แล้วนะครับ เราใช้เวลาเราใช้ใน พวก มือถือ หรือว่าแท็บเล็ตมันก็จะประมาณนี้นะ แล้วมันก็จะขึ้นไอ้เครื่องมืออันนี้มา มันก็จะมีเครื่องหมายฟันเฟืองนะครับ ฟันเฟืองเนี่ยเราก็จิ้มไปเลย มันเป็น setting ไง แล้วก็เลือกที่ coordinate ถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เราก็จิ้มมาเลย coordinate แล้วก็ใส่เข้าไป เมื่อกี้มันขึ้น มัน close ที่เท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ ดูอีกรอบ <laughs> ดูจากตรงนี้ได้นะครับ ดูจากหน้า setting เลยก็ได้ มันโค้ดที่ 2144 จุด อ๋อ มันยังไม่ปิดเนาะ แต่ว่า ยังไม่ปิดก็ยังวัดเป็น all time high ไม่ได้ก็เอาจากแท่งนี้ก็แล้วกันนะ นี่ ETH กำลังทำ all time high ใหม่อีกแล้ว โอเค มันปิดที่แท่งก่อนหน้าที่มันปิดไปแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ 2151.16 นะครับ เราใส่ค่านี้ไปปุ๊บ กดโอเค มันก็จะ ขึ้นไปอยู่ที่จุด all time high ที่เราต้องการแบบเป๊ะๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำการตีเส้น ไม่ใช่เส้น trend line นะจ๊ะ แต่ trend line มันก็ใช้วิธีนี้ได้นะ ก็เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาแนะนำกันก็แล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็ all time high support average remind line resistance อะไรพวกเนี้ย ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ที่จะเอาแบบเป๊ะๆ ค่าเป๊ะๆนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับ สวัสดีจ้า